นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่ 283 ซอมบี้สายพันธุ์ใหม่ที่น่ากลัว รายงาน ฝั่งศัตรูได้จัดกำลังซอมบี้สายพันธุ์ใหม่ออกมาแล้ว ถึงจะยังไม่ได้พุ่งเข้ามาด้านหน้าแต่ก็ครอบครองพื้นที่ราบสูงด้านนอกของพื้นที่ยิงแล้วครับ ในขณะที่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีใครยอมใครอีกครั้ง และเริ่มตัดทอนซึ่งกันและกันอยู่นั้น ผู้เฝ้าสังเกตการที่มีความสามารถในการมองเห็นในเวลากลางคืน รับหน้าที่สังเกตการทั้งหมดคนหนึ่งก็ได้ตะโกนขึ้นมาด้วยเสียงดัง ความจริงแล้วไม่จำเป็นต้องให้ผู้สังเกตการคนนั้นตะโกนเตือนแต่อย่างใด ฮวางซางที่มีความสามารถในการมองเห็นมากกว่าเขาก็ค้นพบเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน ในเวลานี้ สัตว์ประหลาดที่มีร่างกายแข็งแรงกำยำลักษณะคล้ายกับรูปร่างของเจ้าไทแรนและบอมเมอร์ และในเวลาเดียวกัน ก้นด้านหลังก็มีลักษณะที่ยืดยาวและมีขนาดใหญ่ มองดูแล้วคล้ายคลึงกับนางพญามดที่อาศัยอยู่ในรังมดยังไงอย่างนั้น ก็ได้แยกตัวออกไปเป็นกลุ่มและก็ได้ปีนขึ้นไปส่วนบนสุดของอาคารแห่งหนึ่ง โดยที่ไม่รู้ด้วยว่ามันกำลังเตรียมการที่จะทำอะไร ซอมบี้กลายพันธุ์ประเภทนี้ไม่เพียงแต่ฮวางซางจะไม่เคยเห็นมาก่อนเท่านั้น อีกทั้งผู้เชี่ยวชาญขององค์กรป้องกันตัวเองประจำเมืองเหยียนเฉิงที่ร่วมต่อสู้รบราฆ่าฟันกับซอมบี้มาร่วม 1-2 เดือน ก็ดูเหมือนจะไม่เคยเห็นมาก่อนเช่นเดียวกัน เมื่อเป็นแบบนี้ ในเวลานี้พวกเขาจึงได้รู้สึกหวาดกลัวซอมบี้กลายพันธุ์ประเภทนี้ขึ้นมาอย่างมากทีเดียว จะต้องมีบางอย่างเกิดความผิดพลาดอย่างแน่นอน เมื่อดูจากสติปัญญาที่แสดงออกมาของราชาซอมบี้แล้ว เกรงว่าซอมบี้สายพันธุ์ใหม่ที่ถูกเขาซ่อนเอาไว้อยู่นานตัวนี้ จะต้องเป็นอาวุธสังหารที่เขาใช้มาต่อกรกับองค์กรป้องกันตัวเองประจำเมืองเหยียนเฉิงอย่างแน่นอน ด้วยปืนใหญ่ เปลี่ยนทิศทางกระบอกปืน ทำการปรับเปลี่ยนตำแหน่งไม่ว่ามันคืออะไรก็ต้องระเบิดพวกมันให้ได้ เมื่อใช้กล้องส่องทางไกลในเวลากลางคืน ทหารแขนขาดคนนั้นก็สามารถมองเห็นซอมบี้กลายพันธุ์รูปร่างใหญ่โตและแปลกประหลาดตัวนั้นได้อย่างชัดเจน หลังจากนั้นรูม่านตาของเขาก็หดลง จากนั้นก็หยิบเครื่องมือวิทยุสื่อสารขึ้นมาตะโกนกลับไป สัญชาตญาณของทหารได้บอกกับเขาว่า ไม่ว่าจะเป็นยังไง ก็ต้องทำลายสัตว์ประหลาดเหล่านั้นให้พังทลายลงก่อนให้ได้ ไม่อย่างนั้น ผลที่ตามมาย่อมเหนือกว่าที่คาดคิดไว้อย่างแน่นอน แต่เมื่อสิ้นสุดเสียงของเขา เสียงรายงานของผู้สังเกตการคนนั้นกลับดังขึ้นมาอีกครั้ง รายงาน เจ้าไทแรนและเจ้าลิกเกอร์ที่ทะลักเข้ามาเป็นจำนวนมากได้กำลังเพิ่มความเร็วตรงมายังแนวป้องกันด่านที่หนึ่งแล้วครับ เมื่อได้ยินคำพูดของผู้สังเกตการคนนั้น ทหารแขนขาดคนนั้นก็ตื่นตกใจในทันที จากนั้นก็หันไปมองอย่างรวดเร็ว และก็เป็นดังที่รายงานมาจริงๆ เจ้าไทแรนและเจ้าลิกเกอร์ที่มีมากกว่าก่อนหน้านั้นเป็น10 เท่า ได้กำลังรวมตัวพุ่งเข้ามา ซึ่งเป้าหมายของพวกมันก็คือกำแพงชั้นที่หนึ่งนั่นเอง เห็นได้ชัดว่า นี่คือทางเลือกที่หนึ่งที่ราชาซอมบี้ตัวนั้นได้ให้กับองค์กรป้องกันตัวเองประจำเมืองเหยียนเฉิง มันต้องการให้เลือกว่า จะใช้ปืนใหญ่และอาวุธหนักต่อกรกับซอมบี้สายพันธุ์ใหม่รูปร่างแปลกประหลาดตัวนั้นก่อน หรือจะใช้มาต่อกรกับเจ้าลิกเกอร์และเจ้าไทแรนที่กำลังบุกเข้ามาก่อนดี ถ้าเลือกข้อแรก เกรงว่าเจ้าลิกเกอร์และเจ้าไทแรนก็คงฝ่าแรงระเบิดเข้ามาถึงแนวป้องกัน และพังทลายกำแพงล้อมได้อย่างแน่นอน แต่ถ้าเลือกอย่างหลัง ซอมบี้สายพันธุ์ใหม่ที่อยู่ณที่ไกลๆเหล่านั้นก็ต้องปล่อยให้พวกมันไป นี่คือทางเลือกที่ยากที่สุด อีกทั้งยังเป็นแผนการที่วางแผนมาอย่างดีด้วย
แม่งเอ้ย
เมื่อค้นพบเรื่องนี้ ทหารแขนขาดคนนั้นก็กัดฟันพร้อมสบถด่าทอออกมา จากนั้นก็ตะโกนออกไปด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่า
ทำตามแผนเดิมก่อนด้วยอาวุธหนักและหน่วยรถถังเตรียมการโจมตีเจ้าไทแรนและเจ้าลิกเกอร์ ไม่ว่าจะยังไงก็ห้ามให้พวกมันเข้ามาใกล้กำแพงได้โดยเด็ดขาด
เมื่อพูดถึงตรงนี้ ทหารแขนขาดคนนั้นก็หยุดไปเล็กน้อย จากนั้นก็ออกคำสั่งที่สองออกไปว่า
ด้วยเฮลิคอปเตอร์บินขึ้นน่านฟ้า อย่าไปกลัวกับสิ่งที่ต้องแลกเปลี่ยนจัดการไอ้ซอมบี้สายพันธุ์ใหม่ตัวนั้นให้สิ้นซาก
เหมือนกับการรวมตัวบนภูเขาจาวก่อนหน้านั้นของควางซางไม่มีผิด องค์กรป้องกันตัวเองประจำเมืองเหยียนเฉิงได้เตรียมเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธครบครันเอาไว้ 2-3 ลำ เดิมทีเฮลิคอปเตอร์เหล่านี้ได้เตรียมการไว้สำหรับการเข้าช่วยเหลือฮวางซางและพรรคพวกในการประหารราชาซอมบี้ในขั้นสุดท้าย เพียงแต่นึกไม่ถึงว่าตอนนี้กลับถูกซอมบี้สายพันธุ์ใหม่เหล่านั้นบีบบังคับให้ต้องนำออกมาใช้จนได้
หน่วยปืนใหญ่รับทราบหน่วยปืนจรวดรับทราบหน่วยเฮลิคอปเตอร์รับทราบหน่วยรถถังรับทราบหน่วยปืนมอร์ต้ารับทราบ
ไม่นาน หลังจากนั้นก็มีเสียงตอบรับดังออกมาจากเครื่องมือวิทยุสื่อสารติดต่อกัน องค์กรป้องกันตัวเองประจำเมืองเหยียนเฉิงก็ได้เริ่มลงมืออีกครั้ง ภายใต้การระเบิดติดต่อกันของทหารปืนจรวด หน่วยปืนใหญ่ หน่วยมอลตาและหน่วยรถถังเหล่านี้ ซอมบี้กลายพันธุ์ที่มีจำนวนที่น่าตกใจเหล่านั้นก็ถูกขัดขวางไว้อยู่ด้านนอกของกำแพง อีกทั้งยังได้รับบาดเจ็บอย่างแสนสาหัสมากมายอีกด้วย และในเวลาเดียวกัน เฮลิคอปเตอร์แต่ละลำก็เริ่มบินขึ้นไปบนยอดเขาโชเอียแล้วบินตรงไปยังจุดที่ซอมบี้สายพันธุ์ใหม่ครอบครองตึกสูงที่มีความสูงกว่า1,000 เมตรท่ามกลางยามค่ำคืน เฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธครบครันเหล่านี้ล้วนเต็มไปด้วยกระสุนปืน แม้กระทั่งกระสุนปืนที่ผ่านการดัดแปลงแก้ไขให้มีอานุภาพการทำลายล้างที่แข็งแกร่งสามารถทำลายทั้งตึกให้พังทลายลงมาได้อย่างง่ายดาย นี่เป็นหนึ่งในพลังที่มีความรุนแรงที่สุดในมือขององค์กรป้องกันตัวเองประจำเมืองเหยียนเฉิง แต่ทว่า สิ่งที่เหนือกว่าที่ทุกคนคาดการไว้ก็คือ ในระหว่างที่เฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธครบครันเหล่านั้นกำลังบินไปทางซอมบี้สายพันธุ์ใหม่เหล่านั้น ซอมบี้สายพันธุ์ใหม่เหล่านั้นกลับโจมตีใส่เฮลิคอปเตอร์ที่อยู่ด้านหน้าสุดอย่างรวดเร็ว ซอมบี้เหล่านี้มีลักษณะเหมือนกับแมลงยักษ์ที่สามารถพ่นกระสุนออกมาได้เหมือนกับในภาพยนตร์เรื่องสงครามหมื่นขาล่าล้างจักรวาล เมื่อต้องเผชิญหน้ากับเฮลิคอปเตอร์ที่บินเข้ามา พวกมันก็ทำการหมุนตัวอย่างช้าๆ จากนั้นก็หันก้นที่มีลักษณะคล้ายถุงเนื้อขนาดใหญ่ด้านหลังของพวกมันเล็งไปทางเฮลิคอปเตอร์เหล่านั้น สุดท้าย ก้นถุงเนื้อเหล่านั้นก็หดตัวอย่างรวดเร็ว วินาทีต่อจากนั้น สิ่งมีชีวิตทรงกลมที่เปรอะเปื้อนไปด้วยเมือกสีเขียวต่างก็ทยอยกันพุ่งออกไปจากท่อเล็กๆที่ส่วนปลายของถุงเนื้อขนาดใหญ่นั้น จากนั้นก็พุ่งตรงใส่เฮลิคอปเตอร์เหล่านั้นด้วยความเร็วอันน่าทึ่งทันที
หัวมนุษย์
ควางซางที่มีความสามารถในการมองเห็นที่เหนือชั้นย่อมสามารถมองเห็นภาพนี้ได้อย่างชัดเจน สิ่งมีชีวิตทรงกลมที่กำลังพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเหล่านั้นก็คือหัวของซอมบี้ที่แสดงสีหน้าโหดร้ายและเจ็บปวด สัตว์ประหลาดสายพันธุ์ใหม่ประเภทนี้ ได้เอาหัวมนุษย์มาทำเป็นกระสุนเพื่อโจมตีใส่ซอมบี้ในระยะไกล เมื่อค้นพบเรื่องนี้ ในใจของฮวางซางก็เคร่งเครียดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ซอมบี้เองก็ต้องมีความสามารถในการโจมตีในระยะไกลได้เหมือนกันหรอ บวกกับสติปัญญาของราชาซอมบี้ที่แสดงออกมา เมื่อเป็นแบบนี้ ข้อได้เปรียบที่สุดของมนุษย์ทั้งสองข้อนั้น เกรงว่าจะถูกดักทางเข้าซะแล้ว เดิมทีคิดว่าหลังจากที่มีเซรุ่มต้านไวรัสแล้ว พวกเขาก็ไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องซอมบี้อีก แต่เมื่อดูจากตอนนี้แล้ว ซอมบี้ก็ยังคงเป็นหนึ่งในภัยคุกคามที่ใหญ่หลวงที่สุดของมนุษย์เหมือนเดิม เมื่อต้องเผชิญหน้ากับหัวมนุษย์ที่พุ่งออกมาด้วยความเร็วเหล่านั้น นักบินก็แสดงอาการตื่นตกใจอย่างเห็นได้ชัด หลังจากนั้นก็เปิดปืนกลที่ติดตั้งไว้บนตัวของเฮลิคอปเตอร์ออกมาเพื่อสกัดยับยั้งทันที แต่ทว่า หัวมนุษย์เหล่านี้มีขนาดเล็กและเร็วมากเกินไป ดังนั้น ถึงแม้ว่านักบินจะมีปฏิกิริยาตอบสนองอย่างเร็วแล้วก็ตาม แต่สุดท้ายกลับขัดขวางหัวมนุษย์ได้เพียงไม่กี่หัวเท่านั้น ส่วนหัวมนุษย์ที่มากขึ้นเรื่อยๆเหล่านี้ ก็ยังคงพุ่งโจมตีมาใส่เฮลิคอปเตอร์เหล่านั้นอย่างต่อเนื่อง จนสุดท้ายก็เกิดการระเบิดอย่างฉับพลัน ถูกต้อง หัวมนุษย์เหล่านี้คือระเบิด สิ่งที่ทำให้ยากจะเชื่อก็คือ หัวมนุษย์ที่เปรอะเปื้อนไปด้วยเมือกสีเขียวเหล่านี้ มีอานุภาพที่น่ากลัวเกินขีดจำกัดมาก หลังจากที่หัวมนุษย์เหล่านั้นปะทะเข้ากับเฮลิคอปเตอร์แล้ว มันจึงเกิดการระเบิดขึ้นอย่างฉับพลัน ท่ามกลางเสียงที่ดังสนั่นหวั่นไหว จนส่งผลให้เศษระเบิดของเฮลิคอปเตอร์ได้กระจัดกระจายออกไป และในเวลาเดียวกัน เมือกสีเขียวที่สาดกระเด็นออกมาจากหัวมนุษย์ที่แตกกระจายเหล่านั้น มีความสามารถในการกัดกร่อนอันน่าสะพรึงกลัวเกินขีดจำกัด เหมือนกับปฏิกิริยาของน้ำกรดยังไงอย่างนั้น ต่อให้เป็นเกราะผสมโลหะของเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธครบครัน ก็ไม่สามารถต้านทานพลังนี้ได้ เมือกสีเขียวนั้นเริ่มกัดกร่อนอย่างรวดเร็ว ท่ามกลางเสียงดังซ่าซ่า ส่งผลให้เฮลิคอปเตอร์เหล่านั้นต่างก็ทยอยการสูญเสียการควบคุมและร่วงหล่นลงไป แต่ทว่า เมื่อต้องเผชิญหน้ากับสภาวะแห่งความตายนี้ นักบินกลับไม่ได้ละทิ้งหน้าที่แต่อย่างใด แต่กลับอดทนต่อความกลัวตาย ในระหว่างที่กำลังร่วงหล่นลงไปนั้น เขาก็พยายามที่จะควบคุมตัวลำและทิศทางการร่วงหล่น พร้อมทั้งเปิดอาวุธหนักทั้งหมดของเฮลิคอปเตอร์ จากนั้นก็กราดยิงปืนจรวดออกไปใส่อาคารสูงที่ดูจะไม่มั่นคงหลังจากเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวเหล่านั้น แม้กระทั่งซอมบี้กลายพันธุ์ที่กำลังโจมตีอยู่บนตึกสูงบางส่วนให้พังทลายลงมาท่ามกลางกองทัพซอมบี้ให้พังทลายลงมาท่ามกลางกองทัพซอมบี้ที่กำลังโจมตีอย่างโหดเหี้ยมนั้น สุดท้ายก็ทำให้ซอมบี้สายพันธุ์ใหม่เหล่านั้นถูกฝังอยู่ในซากปรักหักพังเหล่านั้นจนสำเร็จ เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจทุกอย่าง เฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธครบครันเหล่านี้ก็ร่วงหล่นลงไปท่ามกลางกองทัพซอมบี้อย่างโหดเหี้ยม จากนั้นก็เกิดการระเบิดส่งผลให้เกิดเปลวไฟโหมกระหน่ำไปทั่วพื้นที่เศษดินระเบิดนับไม่ถ้วนได้กระจัดกระจายออกไปสร้างความบาดเจ็บล้มตายให้แก่กองทัพซอมบี้ไปจำนวนมาก นี่เป็นเรื่องสุดท้ายที่นักบินเหล่านั้นจะสามารถทำได้ วินาทีสุดท้ายของชีวิตพวกเขาก็ได้ลากชีวิตของซอมบี้จำนวนมากตกตายตามไปด้วย แต่ภัยคุกคามของซอมบี้สายพันธุ์ใหม่ที่อยู่ไกลออกไปนั้นยังไม่ถูกกำจัด วินาทีต่อจากนั้น ซอมบี้สายพันธุ์ใหม่ก็เริ่มเปลี่ยนทิศทาง ยิงหัวมนุษย์ตรงมายังแนวป้องกันของภูเขาโชเอียทันที